พี่ครับจับปิ๊กแบบ George Benson ดีดขึ้นลงยากมากครับ สาย กับ pick มันขัดกันขอแนะนำนะครับต้องฝึก เออ ตีคอร์ดขึ้นลง จริงๆ คือมัน ถ้าเราจับแบบ George Benson นะมันตีคอร์ดขึ้นลงยังไงตีอย่างเงี้ยเหรอ มันคงไม่ได้เล่นแบบนี้ใช่ไหมมันก็จะเล่นแบบ แต่จริงๆอ่ะมันผมว่ามันเราลง mix เอาดีกว่าคือหลักการของ George Benson มันก็แค่ ดีดด้วยแบบ คือแทนที่มันจะดีดแบบอย่างเงี้ยใช่ไหมมันก็ดีดมันจะให้วิธีเหมือนสับ เหมือนหั่นอ่ะเหมือนเอา pick หั่น เหมือนเอา pick หั่นสายอ่ะ มันจะไม่ใช่ดีดอย่างเงี้ยมันจะดีดหั่นอ่ะ หลักการมันแค่นั้นน่ะจริงๆเราไม่จำเป็นต้องวางแบบมือแบบนั้น100%ก็ได้ ผมไม่ได้ทำแบบมัน100%ขนาดนั้นคือมันต้องอย่างนี้ตลอดใช่ไหมแล้วก็แบบเงี้ยผมไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะ แล้วรูปแบบการเล่นมันเล่นเป็นแบบ มันคงไม่ได้ขึ้นลงแบบ อย่างเงี้ยมันคือเวลาทำอะไรเฉพาะทางอ่ะมันก็จะเล่นเฉพาะแนวมันจะเล่นได้น้อยอ่ะมันจะเป็นลักษณะนั้นอ่ะ มันขึ้นอยู่กับว่าเรา คือตัวจอร์จเป็นสายเดมันก็คงไม่ได้เล่นแบบดีดขึ้นลงแบบ อย่างเงี้ยแบบพิเศษอะไรเงี้ยใช่ไหม หรือว่าถ้าจับแบบ pick ธรรมดามันก็จะดีดขึ้นลงแบบพิเศษได้เลยคือมัน วิธีจับ pick อ่ะคือวิธีจับ pick เนี่ยมันทำให้เรา เล่นหรือไม่เล่นอะไรอ่ะไอ้คำว่าเล่นหรือไม่เล่นอะไรมันหมายถึงว่า มันทำให้เราเนี่ยอยากเล่นอะไรและไม่อยากเล่นอะไรหรือเล่นอะไรได้และเล่นอะไรไม่ได้ ใช่ไหม หรือว่าขยายความอีกทีนึงก็หมายถึงว่า บางคนก็จะบอกเฮ้ยทำไมไม่เล่น hybrid picking อ่ะ ใช่ไหมแบบจับ pick อยู่แล้วก็ เนี่ยนะไม่ต้องเก็บ pick ไม่ต้องซ่อน pick เลยแล้วก็นิ้วก็ใช้ครบทุกนิ้วอะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาคือเวลาเราจะทำอะไรแล้วแต่เนี่ยมันเหมือนเป็นการตั้งท่าว่าเราจะเล่นอะไรคือนี้การที่มันจะจับ pick แบบไหนแล้วแต่เนี่ยมันส่งผลทำให้เล่นแบบไหนได้แล้วแบบไหนได้ไม่ได้คือการดีดกีตาร์เนี่ยมันไม่ใช่ สัมผัสสายแล้วให้มันมีเสียงออกมาแล้วมันก็จะใช่มันไม่ใช่ไงคือมันอาจจะใช่สำหรับดนตรีในแบบที่มันไม่ได้เน้น clean หรือมันไม่ได้เน้นโน้ตที่มันเป็นลักษณะของแบบ soul หรือการกระแทกผลัก soul หรืออะไรมากนักอะใช่ไหมถ้าเป็นดนตรีร็อกหรือดนตรีแบบแจ๊สร็อกหรือดนตรีผสมผสมฟิวชั่นอะไรหรืออะไรที่มันแบบไม่กระเดียดไปไหนสักทางคือมันไม่ได้ชัดเจนอ่ะมันก็เล่นไปแล้วมันก็ คือมันไม่ต้องการการกระแทกมากนักอ่ะลักษณะนั้นฉะนั้นมันก็เลยการเป็นการ balance หรือแม้กระทั่งกับเราจับดีด pick แบบ alternate picking ที่เราฝึกเล่นกัน เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็เป็นเทคนิคเหมือนเล่นล็อกอ่ะคือสะบัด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 ใช่ไหมพอเรามาเล่นบูปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราแบบพร้อมดีดตลอด เห็นไหมสมมติว่าผมดีดสลับขึ้นลงนะ เห็นนะมันจะเท่ากันตลอดเวลาเท่ากันอะใช่ไหมซึ่งในความเป็นจริงมันถ้าเราจะเล่นใน shuffle หรือว่าในที่มันต่างไปมันจะใช้วิธีดีดแบบเดิม ตลอดไม่ได้อะคือสิ่งนี้เราต้องเข้าใจต้องใจก่อน สมมติถ้าเราอยากจะเปลี่ยนใช่ไหมสมมติว่าเอ้ยเราจับแบบ George Benson แล้วเราอยากจะดีดขึ้นลงแบบพิเศษปุ๊บเราวิธีเราต้องจับ pick กลับมาจับ pick แบบปกติอะไรเงี้ยมันต้องเป็นลักษณะนั้นอะ อย่างเงี้ยจริงๆผมก็เมื่อก่อนก็จะจับบ่อยเหมือนกัน George Benson เนี่ยแต่ว่าหลังๆก็เริ่มผสมมาดีกว่า ผสมแล้วแต่กีตาร์แล้วแต่อะไรลักษณะนี้ จริงๆการสนใจการจับ pick เนี่ยดีฮะดีมากแล้ววิธีการจับมันจะสอนให้มันจะบังคับให้เราเล่นแบบนั้นแบบใดแบบหนึ่งอ่ะ ออกไหมคือบางที คืออย่างนี้คือเหมือนกับว่าบางทีการฝึกเทคนิคต่างๆเรามักจะคิดว่าเทคนิคมันต้องรองรับทุกสภาพอะ <laughs> นึกออกป่ะรองรับทุกสภาพทุกภาพดนตรีอย่างเงี้ยรองรับทุกสภาพดนตรีซึ่ง มันลองถ้ามันเมื่อไหร่มันรองรับทุกสภาพดนตรีหรือกีตาร์ที่เล่นได้กว้างโหกีตาร์เล่นได้กว้างมากเลยครับเนี่ยคือ มันนั่นมันหมายถึงว่าสิ่งนั้นน่ะวิธีการเทคนิคนั้นหรือว่ากีตาร์ตัวนั้นน่ะ ไม่ไปไหนสักทางอ่ะนึกออกไหมคือมันคือดนตรีที่มันไม่ไปไหนสักทางอ่ะ มันไม่ได้หมายความว่ามันดีหรือไม่ดีนะหมายถึงว่ามันก็แล้วแต่ชอบไงใช่ไหมแต่ว่าการที่เรา ทำจับ pick แบบนี้แล้วมันจะขยาย คือเล่นเล่นให้ได้กว้างเล่นให้ได้คล่องขึ้นปุ๊บเนี่ยฉะนั้นแสดงว่า คุณตรงกลางไงแต่ถ้าเกิดคุณจะไปสุดทาง เนี้ย มันสู้สุดทางไม่ได้ ฉะนั้น สิ่งที่เราทำได้ก็คือเราต้องเปลี่ยนโหมดอ่ะ เราต้องเปลี่ยนเฮ้ยเพลงนี้เราจับ pick อย่างนี้ใช่ไหมอย่างวิธีจับ pick ผมก็เปลี่ยนตลอดสลับมาตรงนี้มั่งตรงนี้มั่ง บางทีเล่น Stevie Ray มันควรจะจับมุม pick ดีใช่ไหมบางทีผมก็ไม่ได้จับมุม pick ดีเหมือนกันบางที sound ไม่ได้หรือว่า อยากจะเค้นอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยมันผมว่าเราเรียนรู้แล้วก็ยืดหยุ่นดีกว่าเรียนรู้ก็คือเป็นมันสักพักหนึ่ง เป็นจอร์จเป็นจอร์จสัก6 เดือนอะไรเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอเริ่มเข้าที่เรานึกถึงมันได้เสร็จปุ๊บแล้วก็เลิกเป็นมันก็ได้